สวัสดีครับ คลิปนี้ นะครับลุงผ.อ.จะพาพวกเรา มาขยายพันธุ์พืชนะครับ ขยายพันธุ์พืชอย่างที่เคยพูดไว้นะครับว่า ได้ มะมุด พันธุ์ดี พันธุ์หายาก นะครับ เป็นมะมุด ยักษ์หรือว่ามะมุดขาควายจาก ยอดจาก บ้านยายศรีนวล นะครับ พอดีกิ่งพันธุ์ ที่อาอ้อเอามา ใช้ไม่ได้นะครับเหี่ยว ก็เลยให้ลูกชายของอาอ้อนะครับ บ่าวอัดนะครับ ชนพันธุ์เรืองใย วิ่งรถเครื่องไปเอามาให้ นะครับ มาให้ก็โชคดีเจ้าของบ้านก็ตัดมาให้ นะครับตัดมาให้ก็ อาจจะให้พวกเรามาดูการขยายพันธุ์โดยการขวากข้างนะครับมันข้อดีของการขวากข้าง นะเอากิ่งเสียบเนี่ยเอายอดเนี่ยเสียบเนี่ย นะครับ ก็คือถ้าไม่ติด เรายังไม่ได้ตัดยอดนะครับเรายังไม่ตัดยอดเพราะหลังจากเราเสียบแล้วเนี่ยประมาณ15 วันก็รุบหมดแล้วแต่ถ้าให้ชัวร์ก่อนจะแกะ นะผ้าพลาสติกออก นะครับ ก่อนจะแกะผ้าพลาสติกออก เราก็ควร ทิ้งไว้สักเดือนนะครับทิ้งไว้สักเดือนให้ชัวร์ ติดแน่นอนถ้ายังเขียวนะครับกิ่งเขียวเนี่ย ก็ ลองดูนะครับเป็นการขยายพันธุ์ ทีนี้ นะครับเดี๋ยวลุงผ.อ.จะให้เห็นนะครับ ให้เห็นต้นพันธุ์ละมุด นะครับคือต้นนี้นะครับต้นนี้คือต้นพันธุ์ละมุดที่ลุงผ.อ.ตัด แต่ก็ จริงๆแล้วนะครับต้นไม่ควรโตนะครับตอนนี้ให้มันแตกใหม่นะครับให้มันแตกใหม่ก็เลยโต ทีนี้ก็จะเก็บพันธุ์ไว้นะครับจะเสียบพวกนี้นะครับจะเสียบพวกนี้ ซึ่ง ครับ นี่ดูลักษณะต้นนะครับ ลักษณะต้น เดี๋ยวลุงผ.อ.จะเอาพวกนี้แหละนะครับจะเสียบให้พวกเราดูนะครับอันนี้ขึ้นอยู่3กิ่งนะครับ3กิ่ง เดี๋ยวอุปกรณ์นะครับอยู่ในนี้นะครับอุปกรณ์อยู่ในนี้ อันแรก นะครับ อันแรกเราก็ใช้ครีมนะครับ ใช้ครีมตัวนี้นะครับ ลุงผ.อ.จะใช้ครีมอันนี้ ตัดแต่ง พวกนี้ก่อนนะครับตัดแต่งพวกนี้ก่อน ขั้นแรกก็คือต้องหา ยอดนะครับหากิ่ง หายอดหาตา นะก็เอากิ่งที่ให้ มันสมบูรณ์ แต่พอดีให้อาอ้อเอามาให้ ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ นี่ยอดพวกนี้ นะครับไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ซึ่งเราจะต้องตัดเอาแต่ยอดนะครับเอาใบออก นะครับ ซึ่งก็ลองติดดูสัก สองตาว่าจะติดไหมลุ้นกันนะครับรอลุ้นกันเพราะว่า ต้นพันธุ์ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับยอดไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับ นี่คือขั้นแรกนะครับขั้นแรก เราก็ต้องเมื่อเราได้ต้นตอแล้วนะครับได้ต้นตอละมุดแล้วเนี่ย นะ ก็ เราอาจจะใช้มะม่วง ที่ทนทาน ก็ได้นะครับเป็นต้นตอหรือว่าเอาเม็ดมะมุด เพาะไว้ นะครับ ซึ่ง กิ่งพันธุ์ที่เอามาให้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ นี่ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวลุงผ.อ.จะ ทำให้ดูเป็นขั้นตอนนะครับ เมื่อเราได้กิ่งพันธุ์แล้วเราก็ จัดเตรียมนะครับจัดเตรียมยอดให้เหมาะสำหรับ จะ เอาไปขวากข้าง ทีนี้นะครับเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ ที่จะใช้ในการ ขวากยอดนะครับขวากข้างหรือขวากท้องก็แล้วแต่ท้องถิ่นที่จะเรียกกัน นะครับ ซึ่งอันแรกก็อย่างที่ลุงผ.อ.ว่า ถ้าหากเตรียม ยอดมาแล้วยอดพันธุ์ดีมาแล้วนี่คือยอด ของมะมุด ยักษ์นะครับมะมุดยักษ์หรือว่า มะมุดขาควายที่บ้านลุงผ.อ.เรียกกัน นะครับเราก็ได้กิ่งพันธุ์แต่ว่านี่ที่เอามาก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับต้องดูด้วยให้กิ่งที่สมบูรณ์นะครับ ให้กิ่งที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ก็มาลุ้นกันว่าเสียบแล้วมันจะติดไหมนะครับ นี่ก็ ใช้ครีมนะครับตัดแต่งกิ่ง ก็เอาออกนะครับเอาใบออกให้ช้ำให้น้อยที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะลองดูกัน อันที่สองนะครับ อันที่สองก็คือ มีดคัตเตอร์หรือใบมีดบางๆนะครับหรือมีดบางๆที่คม นะครับใช้สำหรับกรีดตัดแต่งเนี้ยนะครับตัดแต่งกิ่งพันธุ์บ้าง เปิดปากแผลนะครับ ต่อกิ่ง นะ แล้วก็ พยายามให้มันช้ำน้อยที่สุดนะครับ อันต่อมาคีมนะจะมีหรือไม่มีก็ได้คีมตัดแต่งกิ่ง นะครับ ซึ่งลุงผ.อ.ก็มีอยู่นะครับก็ใช้ในการจัดการ ขยายพันธุ์พืช สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพลาสติกนะครับ พลาสติกพันตา ติดสำหรับติดตาแหละนะครับ ซึ่งอาจจะใช้เป็นม้วนแบบนี้ หรือไม่ใช้เป็นม้วนแบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้กรีดเอาจากถุงพลาสติก ใสๆก็ได้นะครับเป็นถุงพลาสติกใส อันนี้ลุงผ.อ.ซื้อทางรูปที่มีขายมาจากตลาด นะครับก็อุปกรณ์มีแค่นี้ถ้าเราเตรียมต้น ตอไว้แล้วนะครับ ก็มีแค่นี้แหละ นะครับก็มีอย่างแรก ก็คือยอดนะครับยอด อย่างที่สองก็คือมีดบางๆถุงพลาสติกแล้วก็คีมนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็เอากิ่งนะครับยอด นะครับยอดที่ลุงผ.อ.เนี่ย นะ ที่เก็บมานะครับ ยอดพันธุ์ดี ที่เห็นอันนี้ก็คือ เอาใบมันออกนะครับให้เหมาะสมกับให้สะดวกเราด้วย เดี๋ยวลุงผ.อ.จะ สองกิ่งนี้นะครับสองกิ่งนี้ จะต่อยอดมันใหม่ กิ่งนี้เว้นไว้ก่อนมันยังอ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นการเลือกกิ่ง ต้องปอกเปลือกได้ง่ายนะครับปอกเปลือกได้ง่าย นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับก็ ใช้ มีดนะครับใบมีดบางๆตกแต่งนะครับตกแต่ง แต่งนะครับ ตกแต่งกิ่งให้มันสะดวกอย่าให้ นูนเกินไป นะครับ แล้วก็ เราก็ดูส่วนโค้งของมันครับส่วนนี้ นะครับนี่กิ่ง ดูให้มันเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นปาดนะครับ เราใช้มีดปาดนะครับมีดย้ายมันช้ำนะครับ ใช้มีดปาด นะครับปาดแบบนี้ นะครับ ใช้มีดปาดตกแต่งย้ายช้ำนะครับย้ายช้ำ จะมาดูว่า มันจะติดไหมนะครับ ปาดทั้งสองข้างนะครับข้างนี้ให้ไปตามยาวแนบลำต้น เดี๋ยวจะ ให้ดู นะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ปาดนิดหน่อยนะครับ ปาดนิดหน่อยฝั่งนี้ ระวังอย่าให้เปลือกช้ำนะครับ ปาดนิดหน่อยครับ ซึ่ง เดี๋ยวลุงผ.อ.จะเอาไปเสียบให้ดูนะครับ เอาไปเสียบให้ดู เสียงกวางร้องขออาหาร มาดูกันนะครับ นี่คือแผลที่สองที่ลุงผ.อ.ทำให้ดูนะครับ ดูนะครับให้ปาดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ดึงเปลือกออกมาเปลือกต้องดึงง่ายนะครับนี่ อันนี้ไว้สำหรับยึด ปิด นะครับ เดี๋ยว เอากิ่งพันธุ์นะครับ กิ่งพันธุ์มาเสียบ นะ นี่เราเสียบให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับนี่คือกิ่งพันธุ์ดี ของมะมุด นะครับของมะมุด ขาควาย เสียบปั๊บ ให้ชิด นะครับให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับให้ชิดด้านใดด้านหนึ่ง ที่เปลือก นะครับ ซึ่งเดี๋ยวลุงผ.อ.จะทำให้ดู นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย นี่คือการฝากข้าง เป็นการขยายพันธุ์พืช ลุงผอ.ก็ขยายพันธุ์ มะมุดขาควายนะครับโดยเสียบ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ทิ้งไว้1 เดือนถ้าติดนะครับมันจะเขียวในส่วนนี้จะเขียวอยู่แบบนี้แสดงว่าติด ทิ้งไว้15 วันก็รู้ผลแล้วนะครับ ประมาณ15 วันเนี่ยถ้ายังเขียวอยู่นี่โอเคแต่เรายังเปิดไม่ได้ครับ ต้องให้ชัวร์จริงก็คือประมาณ30 วัน นะครับ อันนี้คือกิ่งที่สอง นะครับ กิ่งที่สอง นะครับนี่คือกิ่งที่สอง ลองรู้ ลุ้นผลกัน แต่ตรงนี้มันมีต้นไม้เยอะที่ลุงผอ.เอามาจุดไว้นะครับ ซึ่ง ก็ เก็บไว้เก็บพันธุ์นั่นเองเดี๋ยวเคยมาพี่ๆน้องๆมาก็อยากได้พันธุ์ก็เอาไปขยายพันธุ์กันเอาเองนี่ก็เอามาเก็บพันธุ์ไว้นั่นเองนะครับ เอาไว้เก็บพันธุ์ต้นมะมุดขาควายนะครับมะมุดขาควาย นี่ก็คือการขยายพันธุ์โดยการ เสียบข้างนะครับฝากท้องหรือเสียบข้าง นะครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อพวกเรานะครับ ไม่มากก็น้อยต่อพวกเรา เพราะฉะนั้น ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ หรือไม่มีประโยชน์แต่ดูเป็นบันเทิง ก็ ให้กด ไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ลุงผอ.ด้วย แล้วคลิปนี้ เดี๋ยว ก็ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนพบกันคลิปหน้านะครับเรื่องอะไรก็ค่อยว่ากันไปสวัสดีครับ